แอบดูห้องผคลหน่อยนะฮะ นี่เป็นรถดีเซลรางนะครับ ที่จะนำเสนอก็คือจะเห็นว่านะครับ มี ฟังก์ชันอุปกรณ์ใช้งานนะครับรองรับชานชาลาสูง เดี๋ยวว่ามีสวิตช์ปิดเปิดนะครับให้เลือกระหว่างชานชาลาต่ำและชานชาลาสูง รวมถึงประตูซ้ายขวาด้วย ก็ยังจำเป็นต้องมีชานชาลาต่ำไว้นะครับเนื่องจากตอนนี้ทางคู่ยังไม่ได้ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับหากเอารถใช้งานในพื้นที่ชานชาลาต่ำก็ จำเป็นต้องมีไว้นะครับแต่โดยคอนเซปต์ก็คือจะเป็น รถที่มีสี่ประตูนะครับสองประตูก็จะเป็นชานต่ำอีกสองประตูก็จะเป็นชานสูง นี่ก็เป็นสิ่งที่ เตรียมพร้อมรองรับนะครับ สำหรับการก่อสร้างรถไฟทางคู่แล้วก็เปลี่ยนมาตรฐาน ของรถไฟไทยใหม่นะครับให้เป็นชานรองรับชานชาลาสูง ตามหลักของ Universal Design นะครับเพื่อรองรับผู้โดยสาร ให้มีความสะดวกปลอดภัยแล้วก็รองรับผู้โดยสาร ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของทางสุขภาพนะครับ เดี๋ยววันนี้ถ้าใครได้ดูคลิปนะครับตอนคลิปที่ผมขึ้นสองหนึ่งหกหนึ่งที่นครปฐมมาก็จะเห็นว่า ก็ได้ใช้งานประตูชานชาลาสูงนะ ก็จะมีการทยอยดัดแปลงนะครับไปแล้วหลายคัน เราคงจะทำออกมาอีกเรื่อยๆแล้วเขาคงจะทำทุกคันเลยที่ใช้งาน ก็เป็นอีกหนึ่ง ทางพัฒนาการนะครับเพราะตอนนี้ รฟทยัง ไม่ได้รับการจัดสรรรถใหม่เพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องเอารถเก่ามาดัดแปลงใช้งานไปก่อนแต่รถก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่มากนะครับก็คงจะใช้งานไปได้อีกหลายปีครับ ถ้ามีการปรับปรุงและรักษาดีๆนะครับรถรุ่นนี้ก็ คงจะทำงาน ขนส่งผู้โดยสารนะครับประชาชนคนไทยต่างชาตินักท่องเที่ยว ที่เดินทางเข้ามาในไทยนะครับ ไปได้อีกนานเลยครับ